โอกาสเป็นของท่านนะครับเชิญได้ตรงนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดหลวงพ่อโตนะคะ ที่ สีคิ้วนะคะทุกคน
วันนี้ท่านแวะมาถึงสถานลานบุญนะครับเชิญได้จากนี้เลยนะครับ
บรรยากาศ ปึ๊บปึ๊บนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นบริเวณวัดนะคะ
น้องอย่าเพิ่งไปรับของที่ระลึกครับขออนุโมทนาบุญกับคุณศักดิ์สิยดาชัยมงคลและครอบครัว200 บาทของที่ระลึกเป็นเหรียญเจ็ดตูนะครับ1.5ครับ อนุโมทนาบุญครับสวัสดีครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมานำติดตัวกลับบ้านกันโอกาสเป็นของท่านแล้วนะครับเชิญได้เลยนะครับ วันนี้ท่านมีโอกาสแวะมาเก็บเกี่ยวบุญกันเชิญได้นะครับที่ดีที่ถูกที่สุดในโลกอยู่ที่นี่แล้วนะครับ นำบุญติดตัวกลับบ้านกันโอกาส
นี่ค่ะวัด
ได้แต่บุญกับบาปมันก็อย่างนี้
เรากำลังเดินข้ามสะพานกันไปนะคะ ทุกคนเราก็จะเดินไป ที่โบสถ์นะคะโบสถ์
ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะครับวันนี้ท่านมีโอกาสมา นำบุญติดตัวกลับบ้านกันนะครับเชิญได้ตรงนี้เลย
อืม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับมานำบุญติดตัวกลับบ้านกัน
สวยงามนะคะทุกคน ที่
สาวน้อย
วัดหลวงพ่อโตนะคะ
สองมา ตรงนี้ลงมาหลวงปู่มีลูกปู่แก่
อืม
ของหลวงปู่มาลงมาเข้ามาเลย เป็นที่ครับคุณเบอร์ตัวนะครับ
อืม นี่ค่ะ สวยมากทุกคน
ดูแข็งแรง
คุยเคยมาแล้ว
ยังไม่ทานด้านหน้า
ครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ายัง
มาหานะครับไปทานด้านหน้านะครับ
โบสถ์ยังไม่เสร็จ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ท่านแวะมาเพิ่มบารมีบุญให้กับตัวท่านเองนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเก็บเกี่ยวบุญกันนำติดตัวกลับบ้าน
อืมค่ะ สวย สวยงามค่ะทุกคน
ครับ
สวย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะมาที่สถาน
อืม
นะครับ เรียนเชิญว่าโอกาสเป็นของท่านนะครับเชิญได้ตรงนี้เลยนะครับ
อืม นี่ค่ะทุกคน
รองเท้าครับ
บริเวณวัด นี่ค่ะ
เชิญครับนำไปติดตัวกลับบ้านกันครับที่ติดฝาไว้ใน กัน เชิญได้เลยนะครับ เห็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรแต่เราเชิญให้ดีนะครับ
กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะส่องเห็นนู่นค่ะ พุทธรูปนะคะทุกคน หลวงพ่อโตนะคะ สวยงามค่ะทุกคน
ใส่พญานาคเยอะ
นี่ค่ะ
Wer ist das? Ein Schauspieler oder?
อือฮึ Der Schauspieler, wo der hier anfangen.
Das zu bauen?
อือฮึ
Ja.
อ๋อ นี่เขาไว้ทำพิธีเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Schön gemacht hier, ne?
สวยมากค่ะ ใช่ อือฮึ นี่ค่ะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมาสักการะบูชากราบไหว้วัดหลวงพ่อโตที่อำเภอที่สีคิ้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน